มัดรวมความหล่อตรีภรภัทรพระเอกคนล่าสุดของแอฟทักษอร สำหรับงานแถลงข่าวปรากฏการณ์วันสนั่นจอ สองพันยี่สิบสี่ งานเปิดผังคอนเทนต์ปี สองพันยี่สิบสี่ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในผลงานที่จะออกอากาศปีหน้าก็คือละครเรื่องสงครามสมรส หรือคดีรักร้าง ที่นำแสดงโดยนางเอกสาวแอฟทักษอร กับพระเอกรุ่นน้องตรีภรภัทรแม้ว่าอายุของแอฟกับตรีจะห่างกันถึง สิบห้า ปี แต่ขอบอกเลยว่าเคมีเข้ากันได้ดีมากๆ ตอนที่อยู่บนเวทีทั้งคู่ดูน่ารักมุ้งมิ้ง และสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเลย วันนี้เราก็เลยมัดรวมความหล่อของตรีพระเอกคนล่าสุดของแอฟมาให้แฟนๆได้ชมกัน รับรองค่ะว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าตรีนั้นเป็นหนึ่งในหนุ่มหล่อที่คว้ารางวัลชนะเลิศ จากการประกวด Acne Man Woman และได้เข้ามาเป็นนักแสดงใน New Gen ของช่องวัน สามสิบเอ็ดและเรียนการแสดงต่อกับช่องวันประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ก่อนที่จะได้รับโอกาสประเดิมงานแสดงละครครั้งแรก จากเรื่องเราเกิดในรัชกาลที่เก้า เดอะซีรีส์ ปัจจุบันตรีอายุ ยี่สิบแปด ปี สังกัดเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์ เป็นที่รู้จักจากบทบาททยา ในละครเรื่องเธอคือพรหมลิขิต และได้แสดงเป็นพระเอกเรื่องแรกในบทบาท เรืออากาศโทวิทย์อัธมาศ ในละครเรื่องพาตุฆาต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ละครเรื่องพนมนาคา ที่ตรีเป็นพระเอกที่เพิ่งจบไปก็ดังมากๆ นอกจากนี้ตรียังเป็นพระเอกที่ยิ้มหวานแบบสุดๆไปเลยค่ะ ทั้งรอยยิ้มทั้งสายตาทำเอาสาวๆหลงไหลไปตามๆกัน